อ่ะเอากำปั้นทอง
กำปั้นทองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับแป๊บนึงนะ
หมดยกห้ารู้สึกยังไงครับผม มั่นใจไหมครับ
มั่นใจมาก
มั่นใจมากนะครับผม
มั่นใจอาวุธไหนครับน้องชาย
แข้งซ้ายศอกซ้าย
ผู้ชกผู้ชกเรามีอาวุธไหนที่ทำสร้างความลำบากใจให้กับเราบ้าง
หมัด
หมัดนะ
ยกสุดท้ายนี่เซเซเหมือนกันนะ
โดนหมัดซ้าย
ยกสามเรามั่นใจเราได้เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะ ลูกเตะก้านคออะไรเงี้ย
อาชีพบนล็อกนี่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ
แต่ว่าสจให้เราหนึ่งหมื่น
โดยรวมพอใจผลงานไหมครับวันนี้
ก็เข้าใจอยู่ครับ
มีโอกาสนี้แก้มือพิกัดไหนครับ
พิกัดไหนก็ได้
หรือว่าพิกัดนี้เลย
เท่าเลยนะ เอาเท่าเลยนะ
เท่าเลยนะไม่ต้องต่อเลยนะ
เพราะเราตัวใหญ่กว่าด้วยเราไม่ต้องต่อแล้วนะ
วันนี้พอใจฟอร์มการชกตัวเองแค่ไหนครับ
ก็เข้าใจอยู่ครับ
เต็มสิบเราให้ตัวเองเท่าไหร่ครับ
แปด
แปดโอ้โหเหลือสองเลย
มีจุดไหนไหมวันนี้ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
นิ่งกว่านี้ครับ
เรื่องนะ
นิ่ง
วิ่ง
นิ่งนิ่งต้องนิ่ง
นิ่งตรงนี้กว่านี้อ่าป้องกันอาวุธอะไรเงี้ยนะ แต่เขาพยายามจะลากเราให้ล้มไม่ได้นะเราก็แข็งแรงนะครับผม
น้องวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างหรือขอโทษใครบ้างครับ
คุณทุกกำลังใจขอบคุณทีมงานชาวพยายามขอโทษทุกกำลังใจทุกคนที่เชียร์เต็มที่ครับ
ครับผมแสดงความยินดี
I'm sorry.